นะครับนายแพทย์สันติปลอดทอง ในรายการเที่ยงวันตอบปัญหาสุขภาพนะครับ ในช่วงที่สองนี้ก็พยายามที่จะ เอากระชับกระชับนะครับ ท่านผู้ฟังครับ มนุษย์เราเนี่ยอยู่ได้ ด้วยการนำพลังงาน อาหาร น้ำอากาศเข้าไป เพื่อเผาผลาญให้เกิดพลังงาน ให้เซลล์ได้ใช้นั่นเองนะครับ เพราะเซลล์เราเนี่ย มันมีอยู่สามสิบเอ็ดล้านล้านเซลล์นะ คนเรากินอาหารทางปาก กินอาหารทางปากหายใจทางจมูก นะครับ กินลมทางจมูก บางคนกินลมทางปาก ทำให้เกิดโรคด้วย ถ้ากินลมทางจมูกไม่เกิดโรค ทีนี้ไอ้เรื่องของการหายใจเนี่ยมันมีความสำคัญมาก นะครับ เพราะว่าการหายใจเนี่ย เป็นอะไรที่ ไม่ใช่ว่าจะ ใช้นำอากาศ และสิ่ง ที่เป็นพลังงานเข้าไปสู่ร่างกายอย่างเดียว นะครับ ธรรมชาติเนี่ยได้มอบอะไรที่มัน เป็น พื้นฐานไว้มากมายนะครับ คนเราเนี่ย เวลาหายใจ ถ้าปกติแล้วเนี่ยจะหายใจประมาณ สิบสองครั้งต่อนาที แปดครั้งต่อนาที สิบสอง แปดถึงสิบสองครั้งต่อนาที พวกฤาษีก็จะหายใจประมาณสี่ครั้งต่อนาทีหรือว่า หกครั้งต่อนาที แต่ว่าถ้าพวกโกรธทะเลาะอยากจะชกกันอยากจะตีกันเนี่ย พวกนี้หายใจประมาณยี่สิบครั้งต่อนาที เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับ การที่ เรา มาทำความเข้าใจเรื่องการหายใจ ให้มันลึกซึ้งลงไปนิดหนึ่งว่าการหายใจเนี่ยปกติตัวที่ควบคุมการหายใจมันอยู่ที่ก้านสมอง นะครับซึ่งเป็นสมองของ สัตว์เลื้อยคลานนะครับ สัตว์เลื้อยคลานแล้วก็มีอยู่ในสมองสัตว์เลื้อยคลานก็อยู่ในหัวเราเนี่ยแหละ เป็นสมองชั้นใน มันทำงานเกี่ยวกับกินถ่าย สืบพันธุ์และก็นอน นะครับ หายใจก็เป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิต แต่ว่า เราสามารถควบคุมการหายใจให้ช้าลงหรือเร็วขึ้นได้ ด้วยระบบ ประสาทอัตโนมัติเครียดหรืออัตโนมัติผ่อนคลาย นะครับ ถ้าเราโกรธเราก็ใช้ การกระตุ้นประสาทอัตโนมัติเครียดที่เรียกว่าซิมพาเทติก หัวหาการหายใจก็จะเร็วขึ้น เวลาหายเครียด กลับมาปกติหายใจก็ปกติ สมมุติว่าเรา อารมณ์ดี นั่งจะฝึกสมาธิก็จะหายใจยาวกับท้อง นะครับเพราะฉะนั้นเวลาคนเครียดเขาจะหายใจกับทรวงอก หายใจเข้าท้องยุบหายใจออกท้องป่อง เวลาคนผ่อนคลายก็จะหายใจกับท้องหายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องยุบซึ่งมันตรงกันข้ามกัน นะครับ ทีนี้ในทางการแพทย์นะครับท่านผู้ฟัง สำหรับคนที่ฝึกสมาธิมีสติ แล้วก็รับรู้เรื่องอารมณ์ที่มากระทบ เขาก็จะใช้ การหายใจนี่แหละควบคุมอารมณ์ โดยที่แทบไม่ต้องใช้ยาอะไรเลย นะครับ ไม่ต้องใช้ยาอะไรเลยเวลาเรากลัว ใจเต้นใจสั่นหายใจเนี่ยก็ก็ใช้อารมณ์เขาก็ใช้การหายใจนี่แหละครับคือหายใจยาวเข้าไว้ ฮอร์โมนสุขมันก็จะออกมานะครับ ทีนี้ถ้าเรา หายใจสั้นๆฮอร์โมนทุกข์ก็จะออกมา เป็นกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการใช้การหายใจควบคุมอารมณ์ จึงมีการปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยโบราณหลายพันปีแล้วนะครับท่านผู้ฟัง โดยเฉพาะในทางพุทธศาสนาเนี่ย อานาปานสติ ให้มีสมาธิอยู่กับการหายใจเข้าออก สติอยู่กับการหายใจเข้าออกเอออันนี้ดีมากเลยนะครับท่านผู้ฟัง ถ้าเราหายใจยาวเรารู้ที่ว่าหายใจยาวหายใจเข้า ท้องป่อง หายใจออกท้องยุบอ้าวฝึกทำกันได้นะครับ ไม่ว่าจะนั่งเดินยืนนอนสามารถที่จะหายใจยาวอย่างนี้สบายสบายไม่ต้องเกร็งไม่ต้องเครียด ไม่ต้องใช้หายไม่ต้องใช้กล้ามเนื้อซี่โครงหายใจ ใช้กล้ามเนื้อท้องอย่างเดียวใช้กล้ามเนื้อกระบังลม นะครับก็สามารถที่จะทำให้เกิดความสงบสุขได้ในจิตใจของเรา ถ้าใครรู้สึกว่าโมโห ก็หายใจยาวก็ไว้หายใจยาวสักยี่สิบครั้ง หายใจเข้าท้องป่องแล้วกลั้นไว้ หายใจออกท้องยุบแล้วกลั้นไว้ เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายให้ผ่อนคลาย ใจมันก็สงบ ฮอร์โมนสุขก็จะหลั่งออกมา ไอ้ที่เรื่องปัญหาที่มันมากระทบ มันก็กลายเป็นเรื่องเล็กไป เรามีสติเราก็คิดได้ ว่าที่เราเมื่อตะกี้ทำท่าจะมีอารมณ์นะเพราะอะไร นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ การหายใจควบคุมอารมณ์ได้อย่าให้ มีการหายใจ สั้นๆ เพื่อรับอารมณ์นั้นนะครับมันจะทำให้เกิดปัญหา เพราะฉะนั้นใน ศูนย์ พัสกร บำบัดพัสกรก็สอนให้ฝึก การหายใจยาว อยู่ตลอดเวลานะครับหายใจยาวควบคุมอารมณ์ ฮอร์โมนสุขก็จะออก ฤทธิ์สีดวงอะไรก็จะหายนะครับอารมณ์ต่างๆที่มันตกผลึกอยู่ ที่เป็นอารมณ์ไม่ดีมันก็จะไหลออกไปเองนะครับ เวลาหายใจเข้าเอาสิ่งดีๆเข้ามาเรานึกเอาสิ่งดีๆเข้ามาจากจักรวาลเลย เวลาหายใจออกเอาสิ่งที่ไม่ดีในตัวออกไป นะครับ เรานึกอย่างนี้เราก็จะทำให้ร่างกายมันเบา นะครับร่างกายมันเบาใจก็สงบ นะครับไม่เห็นว่าจะต้องไปกินยาอะไรสำหรับคนที่ฝึกกันเป็นประจำและมันง่ายแต่บางคนนี่ฝึกยากฝึกเย็น การหายใจกับ หน้ากับกระบังลมหรือกับท้องนี่หายใจไม่เป็น ทำให้เครียดเรื้อรังภูมิแพ้เรื้อรังทำให้ติดโยงติดยาเพราะอะไรเพราะว่าตัวเอง มีความกลัวแล้วไม่สามารถที่จะ ควบคุมอารมณ์กลัวได้ด้วยการใช้การหายใจ หายใจยาวๆก็ไว้แล้วกลั้นไว้ขณะที่เรามีอารมณ์กลัวอารมณ์ โกรธแล้วก็หายใจออกช้าๆทางปากก็ได้นะครับไม่เห็นว่ามันจะยากเย็นอะไรนะครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาอย่าจนอย่าเจ็บนะครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ผมตูนบริบักตักบริบู
คุณกำลังฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ทุ่งใหญ่ซิตี้เรดิโอคลื่นสุขภาพคลื่นชุมชนเพื่อประชาชน ศูนย์เจ็ด